นะ สวย เออเอาไปกินหอคลุม เคลือบดาบสักหน่อยอย่าปิ้ว เออเจ็บอยู่นะครับถ้าเล่นถ้าเล่นวันรอเป็นนะถ้าเล่นตัวรอเป็นเนี่ย สวยช็อตทีนึง สวย เฮ้ยเอ้า อ้าวโอ้โหวืดได้ไงวะเมื่อกี้ โอ้โห กด skill ผิดกันดูเรียบร้อยเลยกู Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันเลยนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับเปิดเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับท่านผู้ชมนะอ่าถ้าเล่นแนวเนื้อเรื่องก็จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมถ้าเล่นแบบ พี วี พี ก็อยู่ด้านล่างขวามือเป็นรูปดาบไขว้นะท่านผู้ชมนะอ่าเล่น พี วี พี คนอื่นแต่ พี วี พี เนี่ยอาจจะ ping นิดหน่อยแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้เจ้าตัว ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมนะในการที่จะ วี พี เอ็น เอานะครับก็อันนี้ผมรับเติม ยู ยู Booster นะครับคนดูก็ไปกดคลิกลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปก็ได้นะครับหรือใครอยากเติมเกมก็เติมที่ Richman Shop ได้เลยนะท่านผู้ชมนะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะจ๊ะไป let's go วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวรอนี่รออ่าวาโนะคุนี้นะตัวนี้บอกเลยว่าเท่จัดรอตึงรอเท่ไป let's go เราจะมาโชว์เทพโชว์ตัวตึงสักหน่อยสำหรับเจ้าตัวรอวาโนะคุนี้กันนะฮะตัวน้อง บายแก ยาฮู easy take it easy boy มาดิจับมาดิจับ โอ้โห เดี๋ยวของตึงมาคนดู อือเว้ย อือ เจ็บถีบถีบไม่ติดดา โอ้ยโอ้โหโดนเฉยว่ะโดนยามาโตฟาดได้อย่างนี้ โอ้โหโอ้โหแรงจัด เนี่ย skill ยามาโตผมบอกเลยว่าสู้ยากนะท่านผู้ชมนะ แล้วนางแบบว่าเป็นพวกแบบสาย skill อันนี้ด้วย โอ้โหไอ้กูโดนอีกแล้วอือสวย สวย สวยโอ้โห นี่เป็นไงนะเอาดิ เออ สวยนี่แหละนี่แหละ เอาดิ หยอ อือ ครูม โดนไปซะยามาโตปิ้ว ย่าเฮ้ย แรงจัดแรงจัดเออ นี่เนี่ยสวยอุ้ยเฮ้ยมันตัวแดงนี่ว่าไอ้มันตัวมันตัวน้ำแข็งมันเคลือบนะคนดูนะผมตีมันไม่เข้า โอ้โอ้โหอะไรเนี่ย skill โคตรเบอร์ <laughs> เฮ้ย ตายไหมเนี่ยกูเนี่ย โอ้โหโอ้โห ทะลุป่าทะลุดงทะลุทุ่ง ครับโอ้โห สู้ยากอยู่นะท่านผู้ชมถ้าผมเจออย่างเงี้ยเจอยามาโตะอย่างเงี้ย บอกเลยสู้ยากจัด ปึ๊บหนึ่งสวย เออเอออุ้ย นี่ เออ มาดิมาดิ เบม โบงเป็นไงล่ะ <laughs> เอาไข่โดไปกินน้อง อ่า ปึ๊บ อื้อสวย โบงสวยบูงทุบ สวย กินก่อนครับกินเหล้ากินยา กินเหล้ากินยาปลาปิ้ง ฮะมันลบได้คนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งลำหนัดนักลำนักลำ นักลำนักลำเหรอโอ้ยโหหลบได้ไงวะ เนี่ยคนดูมันมุดมาได้ไงเอ้าเมื่อกี้นี่งงเลยนะ โคตรเวอร์โคตรเวอร์ นี่เนี่ย อะไรโหลนี่ โอ้โห คนดู โดนอยู่ฝ่ายเดียวครับตอนนี้ใครดูเราโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ย บ้าเอ้ย มาถึงเวลาที่เราจะเล่นหนวดขาวแล้ว โอ้โหเอาอีกแล้ว เนี่ยแพ้แล้วคนดู โอ้ย ไอ้นี่มันเล่นสเต็ปแบบว่าสเต็ปยืนแพ้นะท่านผู้ชมนะ พอมันเห็นจังหวะปุ๊บมันแบบกดให้เรายืนแพ้ได้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ก็จะโชว์รอเทพวานุคนนี้หน่อย ไม่เว้ยไปลุยกันต่อลุยกันต่อ ตรกาตรกาตรกาตรตรกาตรกาตรกาตรกตรกาตรกาตรกาตรงตรงจริงตรงติงตรงตึงเตรียม มานี่จับ โอ้โหแต่ละมือแต่ละดีคนดู โอ้ย โอ้เจอแมวเหมียวนักเหลาคนดู โอ้โหโอ้โห โหดเหมือนกันนั่นเนี่ยลูกพี่ โหดเหมือนกันนั่นเนี่ย สวยครับ เฮ้ยอะไรวะนะ ผมงงว่าผมดันเข้าไปแล้วทำไมผมถอยหลังกลับวะ บูมสวย สวย ปึ๊บ ฮะ มึงรู้ได้ไงเนี่ยว่ากูจะ จิ้วมาเนี่ยโอ้โหเจ็บจัดโอ้โหเจ็บเกิน โอ้ลูกพี่ลองหุ่นดาอะไรดา สวย เออเอาไปกินหอคลุม เคลือบดาบสักหน่อยอย่าปิ้ว เออเจ็บอยู่นะครับถ้าเล่นถ้าเล่นวันรอเป็นนะถ้าเล่นตัวรอเป็นเนี่ย สวยช็อตทีนึง สวย เฮ้ยเอ้า อ้าวโอ้โหวืดได้ไงวะเมื่อกี้นี่ โอ้โห กด skill ผิดกันดูเรียบร้อยเลยกู บ้าเอ้ย สวย อือ นี่เป็นไงนะ แบมเรียบร้อยครับ <laughs> ทุบมันก่อนมันดูก่อนที่เราจะโดนทุบ ปั๊บ นี่เนี่ยอุ้ย สวยขี่ไปก่อนทีนึง บูมโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโดนดาบครับดาบพิฆาตมารของมีฮอก ได้อยู่ฟึบสวย นี่โดนไปดิเออเฮ้ยหลบได้สวยโบะ แปะโอ้โห คนดู ยังโดนอีกว่ะฉากเมื่อกี้นี้ จิ๊บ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  สวยนี่โดนอือสวย อือโดนเอออ้วกแบมโบะปะฟึบเป้ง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 ชุดใหญ่ชุดใหญ่คนดู อือ อือโอ้ยเรียบร้อยเลยกู หุย อ่ะโดนอะไรนะเมื่อกี้นี้โดนอะไรคนดู โอ้โดนดาบแล้วใครโดนเรา แกงโอ้ย ขาดครึ่งขาดครึ่งเออ ปึ๊บสวย โอ้โหอะไรวะน่ะ นึกว่าหลบได้นะนะคนดูเมื่อกี้เนี่ย เออ ไอ้บ้าเอ้ย โดนได้ยังไงเอ่ยถามก่อน ตัวหนึ่งสวย เออ นี่เด้ นี่เด้สวย โอ้ยโอ้โห นี่เลยครับสวยกระโดดใส่เลย มาดิ ผมต้องไล่ล่าไอ้พวกนี้ อย่ามาแย้มอย่ามาแย้มไอ้หนุ่มโอ้ ปึ๊บมาดิ เออสวยครับนี่ดิเออเอาดินี่สวยโอ้ย เออแรง นี่นี่นี่เอาดิหนุ่มเอาดิหนุ่มปูงปักเออเออโหดจัด แหวงสวยครับโอ้โหไปไม่ทันนะคนดูนะ มาดิ เออ ปุ๊บ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะนี่เนี่ยเป็นไงล่ะนี่เนี่ยเป็นไงล่ะโอ้ย เออเอาสิ เอาสิ ฮะ ฮะโอ้โหเกม เกมมันไม่เข้าข้างเราเลยโดนอีกแล้วคนดู อะไรวะเนี่ย ฉันน่ะควรที่จะชนะ บ้าเอ้ย ตุยเลยกรู สิง ไม่เป็นไรครับคนดูกดใหม่เพราะเรามันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ <coughs> ตรงกับตรงตรงกับตรงตรงกับตรงสี่โต๊ะตุงตรง เอาอีกแล้วเราเจอกันอีกแล้ว <laughs> ทำไมกดมาเจอแต่กันมาเฮ้ย ปึ๊บ ไหวนี่เนี่ยเป็นไงล่ะโดนอยู่ แหวงช็อตครับสวย วับ วับ มาเดี๋ยวรอบนี้ไม่มีแพ้ครับคนดูผมบอกเลย สวย สวย เฮ้ยโอ้โหกดเกินอีกแล้ว อุ้ยอือ แน่ทำไมดาบเราไม่วิ่งมาโดนวะคนดูงงเลยปะ โอ้โหโอ้โหไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อตแสนโวลต์ ช็อตสวย แวะ เนี่ยคนดูมันมันจุ๊บมาไวมากเลยนะ งงเนี่ยงงเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วไปไหนแล้วโอ้โหโอ้โหคนดูช็อตอย่างนี้ ไอ้บ้า เฮ้ย เป็นไม่ได้ยังไง อือ เนี่ยช็อตเมื่อกี้กูงงเลย วืดได้ไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคนดู โอ้โหโดนลำโดนลำรัวๆบอกเลย โอ้โหโดนลำรัวๆ ปั๊บมา นี่ ฮะ คนดูมันโดนเรากระแทกเหล้าไปทีหนึ่งนะเนี่ย เออ ปึ๊บสวย เอาตีเถอะโอ้โหโอ้โห อือ เอ้ย วัดแต่ฮิก เป็นไปได้จังไหน เป็นไปได้จังไหนพี่ โดดไปก่อนทีนึง อือ โอ้โห ช็อตอย่างนี้คนดู บอกเลยกูแพ้รัวๆอย่างเงี้ย โอ้โหโอ้โหเจ็บจัด นี่นี่เอาสิเอาตายสักทีเถอะเอาลูกพี่ เหนื่อยจริงๆ ไป โดดใส่ก่อนเลยครับฟ้าบสวยโดน นี่เนี่ย โอ้ อือ นี่ yes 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 อยากเจอคนพิวๆใช่ไหมน้องอยากเจอคนพิวๆใช่เปล่า วางวางสวย อืออือ สวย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 เอาดิ สวย วิ นี่แน่ไม่โดนเอาไม่โดนแม่งเอ้ย กูใช่แน่ โอ้โหโดนลำลำจัดจัด ลำวงลำวงดาวดาวเลยแหละคนดู โอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ยไอ้ skill นี้มันตีผ่าอย่างนี้คนดูเงี้ยผมก็ตุย ไป ไปเลยครับ <coughs> โลกิโตโลกิโต มารอบนี้ต้องชนะบ้างแหละคนดู เออฟู สวย นี่ สับติดสวยครับสับติดสวยครับเรียบร้อย เออฟู เอออุ้ยเออ แบงค์คิดฮอลิเดย์เหรอแบงค์คิดฮอลิเดย์เหรอ สวยครับ ปึ๊บ นี่เลยเป็นไงล่ะสับทีนึง สวยเออกูตึงเลยอ่ะ ปั๊บ โอ้โห โหดจัด โกแม่งระดับล็อกรถล็อกรถระดับตึงๆ ยียะ ปึ๊บ นี่แน่หนู สวย ว้าวเอาเรื่องจัด เออฟิว สวย นี่โอ้ เอออุ้ย สวย ได้อยู่กันดู โดนเหลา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 แตก
死に方も選べん。
<laughs> ล่วงมาดิครับน้อง บากายารี มาครับรอบนี้ บอกเลยว่ารอเราโหดมากนะคนดูนะ อือสวย อีเป็นไงล่ะ เออฟู ปั๊บ สวย สวยอุ้ย โดด โดนอุ้ยถึงไหมไม่ถึงนี่ว่า ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ตะกี้ไปก่อน นี่แน่ วู้ฮู้โหดจัดคนดูรอวาโนคุนิโอเคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะแล้วก็ตัวรอวาโนคุนินะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับในคลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า